ดินนะครับ ดินก็ค่อนข้างนิ่ม นะครับเนี่ย ดินดินนิ่มนะครับ จะนิ่มกว่าครับ อันนี้มันเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายแต่ว่า อ่ามันจะค่อนข้างนิ่มแล้วนะครับผม ก็จะดีกว่าดีกว่าอยู่นะครับผม ดีกว่าที่ ที่เราใส่นะครับ เพราะว่าใส่แต่ก่อนก็คือใส่ตามตามปุ๋ยตามตลาดนะครับ ส่วนมากก็คือจะใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด หรือ สิบหก แปด แปด หรือใช้ยูเรียนะครับซะมากกว่า ครับผมก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพามาเบิ่งนะครับ ทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งนะครับเบิ่งข้าวนะครับที่ ปักดำไว้นะครับ ผมอายุประมาณสองอาทิตย์นะครับ ที่ใส่ปุ๋ยนะครับตาม สูตรการวิเคราะห์ดินนะครับ ก็คือแปลงนี้ก็คือเอาดินไปไปวิเคราะห์นะครับ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ว่าที่เพิ่นวิเคราะห์ดินค่า pH นะครับ ค่า แร่ธาตุไนโตรเจนนะครับ ฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมนะครับ มีค่า สูงต่ำมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น แปลงนะครับ เป็นแปลงเรียนรู้นะครับ การใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ ปุ๋ยสั่งตัดนะครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยนะครับ เจ้าของแปลงก็คือ คุณแม่จันสุดาแสนพงศ์นะครับ ผม ชนิดนะครับ ชนิดพืชก็คือข้าวนะครับ พันธุ์กขหกนะครับ ผมวันที่ปลูกก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ผม พื้นที่นะครับหนึ่งไร่นะครับ ชุดดินนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพิกัดนาเนาะนะครับ ผมเนี่ยก็จะเป็นพิกัดนะครับสี่สิบแปด คิว นะครับ นะครับแกน x นะครับสี่ศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์นะครับแกน y หนึ่งแปดแปดห้าศูนย์หนึ่งห้านะครับอ่าคราวนี้มาดูนะครับมาเบิ่งนะครับ ผลนะครับผลการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ มาเบิ่งค่า pH นะครับ มันจางแล้วนะครับ อาจจะจางนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ ปากกาเมจิกนะครับเขียนก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ผมอันนี้ก็ผ่านมาแล้วสองสัปดาห์นะครับมาดูค่า ค่า pH นะครับ ค่า pH ค่อนข้างต่ำนะครับ อันนี้เพิ่นลบออกเนาะค่า pH ก็คือ หกจุดห้า นะครับ ค่า pH อยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ ค่าไนโตรเจนนะครับ ต่ำมากนะครับที่เขียนไว้ค่าของฟอสฟอรัสนะครับ ค่า P ก็คือต่ำมาก นะครับ แล้วก็ค่าโพแทสเซียมนะครับ ค่า K ก็คือปานกลางนะครับ คราวนี้นะครับ คำแนะนำนะครับ การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ ปุ๋ยสั่งตัด นะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือว่ายูเรียนะครับ ห้ากิโลกรัมต่อไร่ นะครับ ตัวที่สองก็คือปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ นะครับจำนวน สิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่นะครับ แล้วก็ปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ นะครับจำนวน สี่สิบ กรัมนะครับ สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ อันนี้ถ้ารวมแล้วนะครับ ห้า สิบเอ็ด แล้วก็สี่ก็คือประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ อันนี้ใส่ครั้งแรกนะครับ ใส่ครั้งที่สองก็คือ ใช้ ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับจำนวน เก้า กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้ก็คือ อ่าใส่ไปแล้วครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็คือใส่ตอนรองพื้นนะครับเนี่ย นะครับ ผลของการใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับจำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตาม ค่าปุ๋ยนะครับ ตามค่าการวิเคราะห์ดินนะครับที่ที่ให้ดูนะครับ ที่อ่านให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือ ข้าวที่ปลูกผ่านไปแล้ว สองสัปดาห์นะครับ อันนี้คือหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับ หว่านก่อนค่อยปักดำนะครับ ผมอ่านะครับเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ผมเอาแหนแดงนะครับ มามาปล่อยลงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู แหนแดงนะครับ อันนี้เพิ่งเอามาปล่อยนะครับ เอามาปล่อยอยู่นิดเดียวนะครับอ่าสามสี่วันแล้วนะครับ ผมก็เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มอ่าเริ่มแตกนะครับ เริ่มแตกเยอะแล้วนะครับ ผมคาดว่า
เริ่มขยายขยายแล้ว
ประมาณเดือนนะครับเนี่ยน่าจะประมาณเดือนก็คงเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวค่อยขยายไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวนะครับเนี่ยข้าวนะครับ สีน้ำนะครับ ก็เริ่มสีค่อนข้างเข้มนะครับเนี่ยสีออกดำๆเข้มๆนะครับ เหมือนดินมันมีแร่ธาตุจุลินทรีย์นะครับข้าวก็ค่อนข้างที่จะเขียวนะครับ ใบเขียวนะครับ ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ พายางเลาะเบิ่งนะครับ ผม อันนี้พูดภาษาไทยนะครับ ย้อแล้วก็ ผู้ไทยนะครับปนกันนะครับ ปกติผมเป็นคนผู้ไทยนะครับถ้าส่วนว่าสิเว้าภาษาผู้ไทยเลยนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเพิ่นก็แนะนำว่าให้พูดไทยหรือพูด ภาษาย้อภาษาลาวนะครับปนกันไปเลยนะครับ ผมก็ ก็หลายท่านก็ให้คำแนะนำมานะครับ ว่าคือ ไม่พูดภาษาท้องถิ่นตัวเองนะครับก็อยากพูดอยู่นะครับ ผมก็ ก็มันก็เว้าผู้ไทยนะครับ ผมเว้าผู้ไทยก็ฟังลำบากนะครับ ผมก็ก็เลยเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็พูดปนเปกันไปนะครับ ทั้งไทยผู้ไทยภาษาย้อนะครับ ภาษาลาวนะครับ ปนกันไปนะครับ ผม มาเบิ่งข้าวนะครับเนี่ยตอนนี้มันก็ เริ่มเขียวนะครับ อันนี้ ทาง เกษตรนะครับ หรือโดยโดยศูนย์นะครับ ศูนย์ นะครับพวกนี้นะครับเพิ่นจะมาดูแล้วก็นำดินนะครับ ชุดดินตัวนี้ไป ที่สวนนะครับ เอาไป ตรวจสภาพดินนะครับ ค่า pH นะครับ ก็ได้อยู่ หกจุดห้า แล้วก็ค่า ไนโตรเจนนะครับ แร่ธาตุต่างๆในดินนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าไนโตรเจน ค่า โพแทสเซียมนะครับ พวกนี้นะครับ เอ็น พี เค นะครับ เอาไปตรวจนะครับ ก็อยู่ในค่อนข้างต่ำนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ อันนี้ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ผมเริ่มเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวรอบสองนะครับ รอบสองก็ รอบสองก็คือใส่แค่ยูเรียนะครับ ประมาณ เก้า กิโลกรัมต่อไร่ก็เดี๋ยว เดี๋ยวปีนี้ก็จะลอง ลองใช้สูตรปุ๋ยตามตามที่ที่เพิ่นแนะนำนะครับ ที่เขาแนะนำมานะครับ นะครับ มาดูแปลงนี้นะครับ มาเบิ่งแปลงนี้ แปลงนี้น้ำน้ำน้อยนะครับ น้ำบ่ค่อยอยู่นะครับ นะครับ อันนี้คือข้าวอายุประมาณ สองสัปดาห์นะครับ ผมสิบห้าวันนะครับ สิบสี่ สิบห้าวันนะครับ หลังจากปักดำนะครับ ผมก็ค่อนข้างเขียวขจีนะครับหญ้า จะมีหญ้าบ้างนะครับ มีหญ้านะครับ ฝั่งนี้ก็คือที่ทำนาปังนะครับทำนาปังอยู่อยู่หนึ่งไร่นะครับ ถ้าใครดูคลิปที่ผ่านมานะครับทำนาปังครับ ด้านในนี้ก็คือปลูกข้าวโพดนะครับ ฝั่งที่ปลูกข้าวโพดด้านในจะค่อนข้างเขียวนะครับ เพราะว่า มันก็จะมีพวก พวกปุ๋ยนะครับ พวกปุ๋ยหรือซากตอซังข้าวโพดพวกนี้นะครับ ที่ไถกลบลงไปนะครับ ผมก็ทำให้มีจุลินทรีย์หรือวัตถุ ในดินค่อนข้างเยอะนะครับทำให้มัน ข้าวก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างเขียวนะครับ ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับ ผม เริ่มแตกกอนะครับ ผมนี้เป็นบ่อลูกออสนะครับอยู่ด้านในเนาะนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้พามาดูลูกออสนะครับ พามาดูข้าวนะครับ ครับบางส่วนก็ยังปักดำอยู่นะครับ ด้านนอกนะครับ ของลุงป้าน้าอานะครับ ก็ยังดำอยู่นะครับดำยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก็ดำไปเรื่อยๆนะครับดำดำทุกวันนะครับ ค่อยๆดำนะครับ มันไม่มีน้ำก็คือใช้โซลาร์เซลล์นะครับต่อลงมาจาก จากด้านบนนะครับเนี่ยโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ต่อลงมาก็ ดูดน้ำดำนะเพราะว่าตอนดำมันไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำเนาะนะครับเพิ่งมีน้ำช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมานี่เอง นะครับ ผมฝนนะครับ แต่ ตัวนี้ก็คือใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เปิด อยู่ตลอดนะครับ มันเลยมีน้ำอยู่ตลอดนะครับ มันทำให้หญ้าก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผมแต่ละฝั่ง นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยแหนแดงอยู่นะครับเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มีทั้งแหนแดงและทั้งจอกด้วยนะครับ เอาแหนแดงลงมาปล่อยไว้นะครับ เพื่อ ขยายนะครับ ให้มันคุม คุมหญ้าไว้นะครับ คุมหญ้าคุม น้ำไว้นะครับ ผม แล้วก็เป็นอาหารปลานะครับ เดี๋ยวให้แหนขยายก่อนเดี๋ยวค่อยเอาปลามาปล่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาปลามาปล่อยลงนะครับ ส่วนมากก็เอาปลาตะเพียนเนาะนะครับ อยู่สระนะครับ ก็ตึก นะครับ ไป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 ตึกมานะครับ อาจจะใช้แหหรือ ยกยอเอานะครับ ยกสะดุ้งเอานะครับ อันนี้ก็ลมพัดโชยๆนะครับ ยังมืดครึ้มอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าฝนนะครับ ฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันแล้วนะครับผม เดี๋ยวพามาดูนะครับ ผมมาดูข้าวที่ ทดลองนะครับ ใช้ ปุ๋ยนะครับ ตามสูตรที่แนะนำแล้วก็ตาม ปริมาณนะครับที่แนะนำนะครับ ผมว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็คือ ใส่ก็คือใส่ตามที่เราเคยใส่นะครับ ไม่เคยเอาดินนะครับ หรือเอาชุดดินนะครับ ที่สวนนี้ไป ไปไปตรวจนะครับสักครั้งนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับก็ ก็ทดลองเอาดินนะครับ ไปตรวจไป หาค่า pH นะครับ ค่าไนโตรเจน ค่าฟอสฟอรัส ค่าโพแทสเซียมนะครับ ก็ออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ช่วงข้าวแตกกอนะครับออกรวงนะครับออกรวงเดี๋ยวค่อยมาดูผลผลิตกันนะครับผมว่าจะได้ เฉลี่ยเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับมากน้อยขนาดไหนนะครับผมกับ การบริหารจัดการนะครับการใช้ปุ๋ยเคมีตามค่านะครับการวิเคราะห์ดินนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับของศูนย์การจัดการดินปุ๋ยชุมชนนะครับของ ตำบลบึงไวนะครับอยู่ที่เตางอยสกลนครนะครับที่ที่แปลงที่สวนนะครับก็ก็ลองดูนะครับเพราะว่า เท่าที่วิเคราะห์ออกมาก็คือค่า pH จะอยู่ที่ หกจุดห้า แล้วก็ไนโตรเจนนะครับก็เขียนว่าต่ำมากนะครับฟอสฟอรัสก็ต่ำมากนะครับส่วนโพแทสเซียมก็อยู่ในค่าปานกลางเนาะนะครับก็ใช้อยู่ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับรอบแรกนะครับอันนี้ก็คือหว่านเรียบร้อยนะครับเป็นปุ๋ยรองพื้นนะครับก่อนปักดำนะครับผมแล้วก็ครั้งที่สองก็ใส่อยู่ประมาณเก้ากิโลเนาะนะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับแต่โดยโดยภาพรวมแล้วนะครับเท่าที่ดูตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับต้นข้าวก็ ถือว่าเริ่มแตกกอดีแล้วก็ใบค่อนข้างเขียวเขียวเข้มแล้วก็เท่าที่ดู สีของน้ำนะครับ แล้วก็มันมาลงมาย่ำดูดินนะครับดินก็ค่อนข้างนิ่ม นะครับเนี่ย ดินดินนิ่มนะครับจะนิ่มกว่านะครับอันนี้มันเป็นดินทรายนะครับดินทรายแต่ว่า อ่ามันจะค่อนข้างนิ่มแล้วนะครับผม ก็จะดีกว่าดีกว่าอยู่นะครับผม ดีกว่าที่อ่าที่เราใส่นะครับเพราะว่าใส่แต่ก่อนก็คือใส่ตามตามปุ๋ยตามตลาดนะครับส่วนมากก็คือจะใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด หรืออ่าสิบหก แปด แปด หรือใช้ยูเรียนะครับซะมากกว่านะครับผมก็ไม่มีการวิเคราะห์ค่าดินหรือวิเคราะห์ในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับผมได้มา เดินดูนะครับผม นาข้าวนะครับที่ปักดำไว้นะครับผมแล้วก็ โดยการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับตามค่าการวิเคราะห์ดิน นะครับผม ตามสูตรแล้วก็ปริมาณแล้วก็จำนวนนะครับตามที่แนะนำมานะครับผมไว้เดี๋ยวข้าวนะครับออกรวงนะครับหรือมีผลผลิตอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้กับทุกท่านนะครับได้ดูนะครับว่าอัตราค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยไปเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็รวมแล้วนะครับผมผลผลิตที่ได้นะครับประมาณเท่าไหร่แล้วเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับมีความแตกต่างมากน้อยขนาดไหนนะครับที่ได้หลายกว่าเก่าหรือได้น้อยกว่าเก่าค่ะเดี๋ยวปีนี้นะครับค่อยมารู้กันนะครับถ้าเกิดมันประสบความสำเร็จก็คงจะใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับตามที่แนะนำนี้นะครับเพราะว่าดินเราก็ ก็คงเป็นสภาพนี้ไปอีก อีกหลายปีนะครับผมตามตามค่าการวิเคราะห์ดินนี้นะครับผมก็คงใช้ปุ๋ยสูตรนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับประมาณ สองถึงสาม ปีเดี๋ยวค่อยนำชุดดินนะครับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถือโอกาสมาเดินชมทุ่งมาดูข้าวนะครับผมก็มาแลกเปลี่ยนนะครับให้กับหลายๆท่านนะครับถึงการใช้ปุ๋ยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ